เราเคยฟังแต่เสียงของตัวเอง แล้วเราเคยฟังเสียงรอบข้างบ้างไหม ในทุกๆคืนที่เรานอน เราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาไหม เราไม่มีทางรู้เลยว่า รุ่งเช้าของอีกวันจะมีอยู่จริงหรือเปล่า บางทีการที่เราอยู่ในจุดที่เราอยู่นานจนเกินไป มันก็อาจทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินไปทางไหน และแม้บางครั้งเราจะมีคำตอบในใจอยู่แล้ว แต่เราก็คิดว่าคำตอบแรกที่เจอ อาจไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง จนค้นหาไปถึงคำตอบสุดท้าย และความหมายที่สำคัญที่สุดก็คือคำตอบสุดท้ายทำให้เรารู้ว่าคำตอบแรกคือคำตอบที่ถูกที่สุด แต่มันก็ไม่สำคัญเท่ากับการเดินทางทั้งหมด ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ความหมายของชีวิต การออกเดินทางไปยังที่ต่างๆสำหรับผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวหรือการพักผ่อน แต่ผมคิดว่ามันคือการได้ออกมาเรียนรู้ ออกมาดูผู้คน ออกมาฟังเสียง ถึงแม้บางเสียงอาจไม่ใช่เสียงพูดคุย แต่มันคือเสียงที่ทำให้เราเข้าใจสิ่งรอบข้าง เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจคนรอบตัว และสิ่งสุดท้ายที่เราจะได้ คือเราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจความหมายของวันนี้ เปิดประสาทสัมผัสให้ครบ ใช้ตาดู ใช้หูฟัง แล้วใจคุณจะได้ยิน แม่กำปองไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือนิยามใหม่ที่คุณจะยังไม่รู้ จนกว่าคุณจะได้ไป